อืม มื้อเช้านี่ไปตัดหญ้าให้งัวครับพี่น้องสองสามเข่งเอ่อก็เป็นมื้อเฮ็ดงานก็เร่งรีบแหน่จักหน่อยใส่กางเกงขาสั้นครับพี่น้อง อ่ะหลังจากตัดแล้วก็มาอาบน้ำก็มาพ้อ มีเศษอิหยังสักอย่าง ปักอยู่ในหน้าแข้งแหล้วพี่น้อง ตอนตัดอยู่นั่นบ่รู้สึกครับพี่น้อง ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องผู้ใดไป ตัดหญ้าตัด ยูให้งัวให้ควาย ผู้ใดใส่เครื่องตัดหญ้าอยู่ก็ได้นี่ครับพี่น้องถ้าเข้าตานี่ จบครับเรียบร้อยนี่ถ้าเข้าตาได้รับเงินเดือน พี่น้องนี่ ระมัดระวังครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิดึงออกเบิ่งครับมันสิยาวขนาดใด อืม อืม ระมัดระวังครับพี่น้อง ฝากไว้ครับผม